สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Na Black สอนซ่อมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนหน้าจอ OPPO A ห้า สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็มีอาการหน้าจอเสียนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ลำดับแรกนะครับ ผมก็จะใช้เข็มนะครับทำการจิ้มถาดซิมออกมาวางไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการเปิดฝาหลังนะครับผม อันนี้เราก็จะใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าฝาหลังให้อุ่นๆนะครับ แล้วก็นำพลาสติกแผ่นบางๆนะครับ หรือว่าไพ่นะครับ ก็สอดเข้าไปแล้วก็ทำการรูดนะครับ เครื่องนี้นะครับ คือฝาหลังเขาเปื่อยนะครับ ผมสีเขาเปื่อยนะครับ เวลาแกะก็เลยอาจจะถลอกนิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ทำการเปิดฝาหลังนะครับ อันนี้เราก็ค่อยๆเปิดนะครับ เพราะว่าสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ เขาจะติดกับฝาหลังนะครับผม อันนี้เราก็ทำการนำไขควงนะครับ เพื่อจะทำการไขฝาครอบสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ใช้แหนบแกะออกนะครับผม หรือว่าท่านใดจะใช้เล็บก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาฝาหลังวางไว้ก่อนนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาเปิดฝาครอบบอดี้กลางนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ไขควงนะครับ ทำการไขน็อตออกหมดทุกจุดเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะเริ่มไขจากด้านบนก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาวางให้เป็นระเบียบนะครับผม ไขด้านบนเสร็จก็ไขด้านล่างนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาแกะฝาครอบบอดี้กลางนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้พลาสติกแผ่นบางๆนะครับ ทำการสอดเข้าไปแล้วก็ทำการแกะนะครับ อันนี้นะครับ ฝาครอบบอดี้กลางนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้แหนบนะครับ แกะสายแพรแบตเตอรี่นะครับ เพื่อกันไฟลัดวงจรนะครับ เราจะมาถอดแบตเตอรี่นะครับ ก็จะจับพลาสติกแผ่นสีเขียวนะครับผม แล้วทำการออกแรงดึงนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาแกะสายแพรหน้าจอนะครับ แล้วก็เราก็จะมาแกะจอนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ตัวจุ๊บจอนะครับ ทำการจุ๊บจอนะครับ ให้จอมันอ้านิดนึงนะครับ แล้วเราก็ใช้พลาสติกแผ่นบางๆนะครับ สอดเข้าไปใต้จอแล้วก็ทำการรูดได้เลยนะครับ จอพวกนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยแน่นนะครับ ถ้าเราใช้ตัวจุ๊บแรงๆก็จะดึงง่ายนิดนึงนะครับ หรือว่าท่านใดไม่เคยซ่อมก็ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าก่อนก็ได้นะครับ ให้กาวมันคลายตัว อันนี้เราก็มาแกะหน้าจอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอเก่านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้มีคราบฝุ่นหรือว่าคราบกระจกจอนะครับ หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ นำบับเบิลนะครับมาลองนะครับผม แล้วก็ใช้กาวยาง ที เจ็ดพัน นะครับ ทาบริเวณตัวบอดี้เครื่องนะครับ อันนี้ในการลงกาวก็ไม่ต้องมากแล้วก็ไม่ต้องน้อยจนเกินไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำหน้าจอนะครับมาประกอบกับนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ไล่กดให้ทั่วๆนะครับ พอเรากดหน้าจอเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาใส่ ใส่แพรหน้าจอนะครับ ให้ลงกับซ็อกเก็ตเมนบอร์ดนะครับผม แล้วก็รีดสายเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็นำแบตเตอรี่นะครับ มาใส่กลับนะครับผม กดแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดใส่แพรแบตเตอรี่ให้ลงกับซ็อกเก็ตเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาฝาครอบบอดี้กลางนะครับ ทำการครอบกลับไปนะครับ ก็ไล่กดไปทั่วๆนะครับผม อันนี้เราก็ไม่ต้องกดแรงนะครับ เพราะว่าหน้าจอเราเพิ่งใส่ไปนะครับ แล้วก็เล็งให้เรียบร้อยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอาน็อตที่เราไขนะครับ มาใส่กลับให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ใส่จากด้านบนก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าด้านล่างก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ อย่างที่ผมบอกทุกๆคลิปนะครับ น็อตเวลาถอดแล้วก็ต้องวางให้เป็นระเบียบนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์บางรุ่นน็อตมันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ แล้วก็ใส่ถาดซิมนะครับ กลับเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ใส่ใส่แผ่นสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ปิดฝานะครับผม อันนี้ แล้วก็ทากาวด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝาหลังรุ่นนี้ก็จะทากาว ผมใช้กาวยางที่ เจ็ดพัน นะครับ ทาบริเวณฝาหลังนะครับ แล้วก็ทำการ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ยัง ใช้ยางรัดแกงนะครับ มัดไว้ก่อนนะครับ รอให้แน่นแล้วก็ค่อยคลายออกนะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ วิธีการสาธิตเปลี่ยนหน้าจอ OPPO A ห้า สองพันยี่สิบ นะครับ สำหรับท่านใดชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ